สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนวันนี้ ผมก็จะพูดถึงเรื่องของเดือนอ้าย เดือนยี่ ปีนักษัตร อ่านว่าปีนักษัตรนะครับ ให้ท่านได้ฟังกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ เราใช้ วันเดือนปีนี่แบบสากล จนแทบจะลืมวันเดือนปีแบบไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของเรา ซึ่งก็วันเดือนปีของไทยเราก็จะใช้การนับแบบจันทรคตินะครับ การนับวันเราก็เรียงลำดับวันแบบไทยใน1สัปดาห์ คือเราจะเริ่มในสัปดาห์ เริ่มในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ครับ ไม่ใช่วันจันทร์นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ จากนั้นวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะครับ โดยใช้ตัวเลข 1 7 นะครับ แทนทั้ง 7 วัน คือวันอาทิตย์ เลข1ครับ จากนั้นก็วันจันทร์เลข2 วันอังคารเลข3 วันพุธเลข4วันพฤหัสบดีเลข5 วันศุกร์เลข6 วันเสาร์เลข7นะครับ นั่นก็ต่างจากแบบสากลนะครับ อย่างที่เรียนท่านรับทราบ แบบสากลเขาก็จะนับวันจันทร์เป็นวันแรก และนับวันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ในส่วนของเดือนไทยนั้นนะครับ เดือนไทยครับ เราก็จะเขียนตัวเลข เช่น เดือน อ้ายนะครับ ไม่ใช่เดือนหนึ่งนะครับ เดือนอ้ายนะครับ ท่านจะเห็นว่าบางคนเนี่ยยังไปพูดว่าเดือนหนึ่งอยู่ ซึ่งเป็นการนับที่ผิดทางด้านจันทรคติของไทยเราที่ใช้ต้องว่าเดือนอ้ายแทน เดือนหนึ่ง และเดือนยี่แทนเดือนสองนะครับพูดให้ถูกนะครับ เดือนอ้ายเดือนยี่ จากนั้นก็นับตัวเลขไปตามปกติเดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11และเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งที่วันลอยกระทงนั่นแหละนะครับ นั่นคือ12เดือนนะครับที่เราใช้นับกันนะครับ ฉะนั้นสรุปในเบื้องต้นในตอนนี้ ก็คือ เดือนอ้ายนะครับ ไม่ใช่เดือนหนึ่งนะครับที่เราจะเริ่มนับกันนะครับ แล้วก็เดือนยี่นะครับก็คือเดือน2นะครับ ฉะนั้นอย่าไปบอกว่า ถ้านับทางจันทรคติแล้วไปบอกว่าเป็นเดือน1เป็นเดือน2ไม่ใช่ครับ ทางจันทรคติต้องใช้คำว่าเดือนอ้ายและเดือนยี่ จากนั้นจึงเป็น3 4 5 6 จนถึง12 วันเพ็ญเดือน12นะครับ ซึ่งก็หลังจากนี้แล้วนะครับก็จะเป็นเดือนอ้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ครับกับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชน ซึ่งครั้งต่อไปผมก็จะมาพูดถึงเรื่องปีนักษัตรนะครับ ให้ท่านได้รับทราบกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ